สบายดีจ้าพี่น้องบ่สุขุสุคนนะจ้าน้องทอง
สบายดีจ้าป้าลุง
ปิ้งชิ้นแห้งพี่น้อง
กินชิ้นแห้งเลยจ้า
กินข้าวเพลพี่น้องเลย สิปิ้งชิ้นแห้งกินกับตำหยังน้องทอง
ตำมักแตงป้าลุง
ตำหมักแตง น้องนัทสิเป็นคนตำหมักแตงปิ้งชิ้นแห้งยังเหลืออีกเด้อพี่น้องเด้ออันนี้
มาปิ้งน้อยโพด
เตาบ่พอเนาะน้องทองเนาะ
โดย
น้องทองเป็นคน
ไปปิ้งมันน้อยโพด
แม่นน้องทองเป็นคนยืนพริก <laughs> ส่วนน้องนัทสิตำเป็นคนตำแตงพี่น้องเอ้ยกินข้าวเพลอันนี้มันก็เพลแล้ว
น้องนัดก็เริ่มตำแตงเด้อจ้าพี่น้อง
ตำแตงจ้าปลาลุง
ตาลบ่ลูกพอแล้วพอสิว่าปลาแดกลงไป
น้ำปลาร้าเด้อจ้าพี่น้อง
เพราะว่ามันน้อย
ช้อนหนึ่ง
อืม อ่าใส่หมักแตงลงไปเลย
ลงเลยพี่น้องมัน
ยวกยวกลูกแบบนี้
นี่นี่แล้วมัน
สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้ามากินข้าวเพลเด้อพี่น้อง
สบายดีลุงป้านา สบายดีจ้าป้าลุงมากินกาแฟนำกันเด้อจ้า
เด็ก เด็กๆหิวข้าวแล้วมื้อเช้าเนี่ยเฮาอุ่นท้องนะ
สบายดีพี่น้อง
น้องเขาปุ่นซื่อเนาะ
แม่อุ่นท้องแล้วน้ำข้าวปุ้น
อืมพออืมจำได้ลูกอืม
เป็นยาขาวจาน
เอาน้ำมานำ เอาไว้ชิ้นแห้งอ่ะ เอาไปพรหยิบรถเด้อเลือกเอารถเนี่ย ตอน
อืมเผ็ดขนาดแล้ว
เอาเลือก
เลือกเนาะอืม
แต่เลือกมันออกออกมาก่อน
อืมวางไอ้จานนั่นแหละอืมนั่นล่ะ นี่
มาเด้อพอหวานเด้อ
ที่แล้วนะไปขุดนะนะกระปูเนาะ
เกี่ยวกับปู
เขาเกี่ยวเข่าพี่น้องมัน
ห้ามเขาเกี่ยวเขา
เขาบอกอีปูออกหลายบ่พร หน้าตาบัว
คอยอยากเกี่ยวเขานะ
มันถอดถุง
บ่
มันถอดรูอยู่
น้องทองก็อยากเกี่ยวเขาให้น้องทองได้เกี่ยวเขาแบบ
เขาแหละมาละ
แมวไปเลยบ่
กูบอกนะไปเกี่ยวเข่าเนาะ
เคยเกี่ยวเขาบ่น้องทอง
เคย
เคยบอกเกี่ยวเข่า
ดำนาอยู่บ้าน
บ่
เคยดำนา
อืม
เกี่ยวเขาก็ได้
ไม่ใช่
โดย
แล้วเกี่ยวเข่าก็เป็นได้เนี่ยต้นเนี่ย
ลก ลกกาไปดำก็ได้
ได้บ่
ได้ลกกาไปดำก็ได้ก็คือลกกาอยู่บ้าน ปีนจับจนคนจนแดงขึ้นเลย
เออ
เอาไปแล้ว
ผักกระดำนาเป็นคือกัน
อืมเจ้าเคยเห็นหน้าบ่ลูกเจ้าอ่ะ
หน้าประเภทเลยกับหน้าทำแมว
อืม ดำหน้าทำงาน มาโต้มา ไม่เรื่องลูก โอเค มากินไข่
เดี๋ยวเพชร
เอามา
อะไรไม่ทอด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 
ไม่เถอะ
ผัดแบบ
กินแห้ง
ถ้าไปซื้อยังไม่ยังซื้อแบบสี่ปีสัก
แซ่บบ่เด็กๆ
แซ่บ มากินนะน้องทองนะจ้าปลาลุง
อืมผักกระเทียม
อืมอยาก
เอามาถึงแก่มาเพื่อน
กระทิงออกกระทิงแก่
เป็นแก่
เอามา
บ่ได้กินโดนเลยกระทิงแดง กับส่วนหลายก็บ่ได้คอยมักมันเลย
กินเด้อพรเด้อ
เลย
หาอิ่มนะ
เมื่อแล้วบอกกระทิงแก่
ได้เอานะ
เฮ้ย
จะบอกเอาบอก อย่าเหม็นปาก เผ็ดอะไรเนาะ
หนึ่ง
มันอะไรหมักกระถินนะ
เผ็ดบ่
เลยขอว่าเผ็ด
เก่งเนาะ เผ็ดนะคะ
ขอว่าเผ็ดเลยขอว่าเผ็ด
เผ็ดปานใด
บ่เผ็ดก็แซ่บ
แซ่บไปนานตำเนาะ
ดู
ไง บ่เคยเจอเวียดนี่จักเทื่อ
อืมกินเด้อพี่น้อง
เฮ็ดแล้ว อะไรเงี้ย
ทุกคนมาจะ
เป็นเฮ็ดบ่
เออในโรงเรียนแต่ละเฮ็ดนะ
โอ้เผ็ดอะไรพี่น้อง
ประวันกับ
นะ
ขนาดสิตำแหละเนาะ
แค่หน่อยผมเคยเห็นก่อสร้างก็เจอหรอก
เผ็ดอยู่ได้ไง
ผมเคยเห็นก่อสร้าง
ตาเออเขาเอาเลยตรงนะ
เผ็ดเลย
ว่าอะไรของในพวก
มันย่านเข่าเหี่ยใส่
วัดเนี่ย
ตอง
พอแล้วพอได้
แซ่บจาน
ตาก็รถ
แล้วการ
เออ
แล้วผมว่า
ย่านเข่าจานย่านผู้ใหญ่นะ
มันก็เห็น
ไอ้บ่เข่า
ว่าเฮ็ดเฮ็ดได้เฮ็ดเอง แบกเบาภาระไอ้ การใช้จ่ายเอา
กินมันอิ่มกินมันอะไร
ตอนนี้จะมาคิดเราจะให้เราก่อสร้าง
น้ำข้าวกดกระทุบ
สร้าง
กู้ไงนะเขาเกี่ยวเข่าแล้ว เกี่ยวเนาะทางน้ำร่องเลย
ไอ้
เจ็ดกับอีปูนี่มันมัน
เออกินได้เนาะแล้วแซ่บแซ่บ เป็นกำลังถ่ายคลิป
ไปดีพี่น้อง
ลุงสวัสดีลุงป้านา
แซ่บบ่พอด
เลย
ถูกใจนะ
อ่าก็กินไปแซ่บ
เอาบายดีจ้าจ้าพอถ่ายคลิปแล้ว
มันมา
เผ็ดอะ
กินข้าวอยู่หน้างานของวัดเลยของอากาศ
คนท้องเลย
เงินอยู่ ทำงานได้เป็นแบบว่า
ท้องเลยนะเป็นของเลยนะ
ว่า เขาเลยเจอว่าแดง
บ่ไหล
อืม
อืม
แดงใน แดงหลอก
ท้องเออ
แดงหลอก แดง
อืม
ที่เนี่ยมันโรงงานเนี่ย
พระเจ้าเขาบอกเด้อ คนทอง มาเด้อ
อืม เผ็ด
คันเหงื่อ แซ่บ หวานเนาะจีแดงเนาะ เขามักหวานเนาะ
โดย
แบบนั้น
แซ่บค่ะวะมักหวานๆมันมีรสชาติ
มาใหม่ ใหม่ซอย
บ่
ซอย
กินหวานแล้วเป็นเบาหวานนะลูก
ซอยเรื่องเรื่องไงคนจับสติน
ต้องเขามาตันหนึ่ง
เขาหมักเลย
มันจับสติน แม่ใส่มือเลย
ทำบอกพรเบิดแล้ว
พอน้องเขาอีกบ่ล่ะ
มันละเอียดดู
ยังกินหมดแล้วเอาเลย
อันจักไอ้จักสตินมันจะเป็นเป็นรูเป็นรูอันนี้เข้าบ่ต้องอันนี้ให้พิจารณา
เอาเข้าให้แน่ น้อย
อะไรเตอร์แลนแลนหลองเลย
ไม่งามเนาะ
เนาะ ไม่ไม่ง่ามไม่ไม่ลอยเลย
อืมลงนัดเหือย่อย
ไม่แค่นี้พี่น้อง
น้อยเหรอคะ
โอเคครับพี่น้องเนาะที่มีประวัติการขอลาไปก่อนพี่น้อง
อืม
เอ่อที่มีกระเป๋า
ทางวันไหนอยู่
ที่เรียนได้มาจากที่เราเรา
เหนื่อยไหมทำเหงื่อไหล
อืม
ที่ของใส่ความเป็นชีวิตสี่คนที่ผ่านมาเรื่องไม่ก็ บ่เจ็บบ่จน
ไอ้บ่ขุดน้ำข่อยเฮา
ใจพี่น้องทุกคนพี่น้องบ๊ายบายพี่น้องเจอกันพี่น้อง
เออรถบ่พอกันเนาะ
ใจทุกกำลังใจพี่น้อง
แบบ
เอาอัดไปเลยสามคน อัดสี่บ่ได้ ไปสามคนเฮา
แล้วใส่ซีสแล็กกันเนาะทาเนาะ
เป่าบางคนคนสีสีทุกคน
อืม
ว่าซื้อไว้เป็นคนสี
ไปที่ก็ได้นะ
บ่บ่ขี่ก็ยามันเสียเวลา
สิบ่กบบ่นี่บ่บ่กบบ่เฮ็ดแบบนี้แล้วบ่
ผ่ายเนี่ย พวกผมจะแลนหลงเลย
เดี๋ยวลองเนาะ
คนหนึ่งหอกคนหนึ่งหากันเนาะ
ว่าอืม
จับซี
มันก็สิบสองโมงไป
บ่ให้มันบ่ให้เหลี่ยมอยู่บ่ให้มีเหลี่ยมอยู่บ่
เออแลนที่ผม
คือเขาแล่นเป็นเมื่อจากว่า ไอ้บ่เข้า
หรือว่าสิกบอีกบ่กบเลยเนาะ
ปันปันแน่ๆนะ เลือดมือ นี่ตัดเล็บเด้อจะตัดลูกเด้อ
คันจากสติ๊กนี่หาว่าบ่อันนี้ดอกเขาเฮ็ดบ่ละเอียดปานนี้ดอกมือใหม่นี่
เออสะอาดเออบ่เว้าดอกแก้วน่ะจะไปไป
ก็สติ๊กเออ แม่
รอ
เออเครื่องจักรได้เฮ็ดเนี่ยใช้เครื่องจักร
ก็ไปกินเครื่อง
กดได้เบิด
เครื่องตัดไม้นี่ละเอียดปานนี้ดอก
เบิ้ลลองมาเนาะ กระบอกมาสองตัว
แต่ว่าบ่ได้ได้ผู้มันเซียนกันละเอียดเด้
ของบักหลายมาได้กินน่ะ
คะแนนเบิดยังงามเนาะ
ตอนเกิด
เอารถ สั่งรถเหมือนกัน
แต่แก้มันน้ำเล็กแล้ว
อืม
มันแซ่บแห้งเนาะไอ้นัดตำน่ะ
โดย
อืมขายขาดแล้วนัด
คักอยู่ใหม่นี่เนาะ สมสิราคาห้าแสนอยู่
ตำมันแห้งเนาะ กินเด้อ กินแห้งเด้อ
ตัวนั้นก็ไม่แค่เนาะ
เอ้ย ลาพี่น้อง
ดีกว่าตัวนี้บ่
ลาไปก่อนนะจ้าฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้แม่น้อยแฟมิลี่เอ้ยบ่แม่น
น้องนัดทีเคเอส
น้องนัท ทีเค เอส
น้องน้องแฟมิลี่มาจ้าคลิปหน้าเจอกัน
ลาไปก่อนจ้า
อันนี้ไม่คือไม่
จ้า
จะขามโฆษณาด้วยจ้านะ
นั่นน่ะไม่ ไม่แดงไม่เนาะ